ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาวันนี้นัดก็ มาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์พิกัดก็อยู่ที่สวนสถาพรอินทผลัม ของคุณพ่อสถาพรนะครับพิกัดสวนก็อยู่ที่บ้านสมสะอาดตำบลสมสะอาดอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวเราไปรู้จักกับคุณพ่อกันเลยนะครับว่า มีที่มาที่ไปยังไงกับ ผลไม้เงินล้านแบบนี้นะครับไปกันเลยครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่ออะไรครับผม
พ่อสถาพรกับกรครับ
ครับ เอาพ่อก่อนอื่นนะขอถามก่อนพ่อมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยถึงได้เป็นสวนอินทผลัมขนาดใหญ่แห่งกาฬสินธุ์แบบนี้
ครับที่มาก็ ลองผิดลองถูกครับที่แรกลองปลูก อ่าเพาะเม็ดที่เขาเพาะเม็ดขายกันตามท้องตลาดครับ แต่แต่ก็พอมาศึกษาดูก็ปรากฏว่ามัน
อืม
มันมีอินทผลัมอ่าเพาะเนื้อเยื่อที่เขานำเข้า จากทางอ่าต่างประเทศ
ครับ
ครับก็มีแลบต่างๆแลบ ดี พี ดี หลายๆแลบที่เขานำเข้าก็ลองเอามาปลูกดูก็มันมันตอบโจทย์ดีกว่า พวกที่ปลูกอ่าเพาะเม็ดครับปลูกเพาะเม็ดก็มีมันจะฝาด ส่วนมากก็จะ กินไม่ได้ทำตลาดไม่ได้ครับก็ลอง
อ๋อเหมือนเหมือนมันกลายสายพันธุ์อะไรอย่างนี้ป่ะครับพ่อ
คล้ายๆว่ามันมันไม่นิ่งครับคือคืออินทผลัมมัน
อืม
มันต้อง เพาะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ
ครับอ่ะไปะเดี๋ยว พาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้าไปชมสวนของพ่อหน่อยว่าพ่อมีวิธีการจัดการแบบไหน มีการปลูกแบบไหน เอาก่อนอื่นนี้ที่นี่มันเป็น พื้นดินเก่าเนี่ยพ่อทำเป็นอะไรครับเป็นสวนอะไรครับพ่อ
ปลูกมันครับปลูกมัน
เป็นไร่มันบ่ครับ
ปลูกมันสำปะหลัง
การดูแลมันยากไหมครับพ่ออินทผลัมเนี่ย
อิน อินทผลัมก็ ถ้าเราเป็นเกษตรกรเคยปลูกพืชพวก อ่าไม้ผลต่างๆก็ถือว่าธรรมดาครับ
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
ไม่ยากครับ ไม่ยากก็ไม่ง่าย
<laughs> ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเนาะ เอาระยะการปลูก ช่องไฟนี่มันระยะการปลูกเท่าไหร่คูณเท่าไหร่พ่อกว้างคูณยาว
คือทางสวนก็ จะปลูก กว้างประมาณแปดเมตรครับเผื่อเผื่อใช้เครื่องจักรอย่างเครื่องจักรรถรถยกเรียกว่า
อ๋อก็คือเวลาเราเก็บผลผลิต
ใช้ใช้แทรกเตอร์ยกขึ้น เห็นไหมต้นสูงสี่เมตรแล้วเรา
ครับ
ต้องใช้แทรกเตอร์พอดีคนคนขับไม่อยู่เขาออก
ครับ
ออกนอกพื้นที่ไม่งั้นก็จะจะยกให้ดู
อืม ครับ และทีนี้อายุต้นที่พี่ที่พ่อปลูกเนี่ยมันมีอายุต้นกี่ปีแล้วครับ มันถึงได้สูงใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อ่าประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ
อู้มันเก็บได้กี่ปีกันล่ะพ่อไอ้ผลไม้ชนิดนี้
อ๋อปลูกคล้ายๆว่าเริ่มปลูก
เริ่มปลูกเลยเนี่ย
ได้ได้ได้ผลผลิตปีที่สามครับ
อื
ได้ขายปีที่สามก็อ่าเกี่ยวกับอายุของเขาก็น่าจะอายุยาวครับอายุเหมือน
ม ครับ ชั่วลูกชั่วหลานเลย
เหมือนมะพร้าว <laughs> เหมือนมะพร้าวเหมือนต้นตาลอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่แต่เราจะมีปัญญาขึ้นเอาลูกของ
อ๋อ ครับ
<laughs> เขามาสู่
<laughs> พอมันสูงมันก็จะไม่มีปัญญาขึ้นแล้วเนาะ
อ้าว ครับ
มันต้องใช้เครื่องทุ่นแรงที่มีความสูงเนาะ
ครับ ครับเทคโนโลยีเอ่อเกี่ยว
เอาถ้ามันสูงกว่านี้ไม่ต้องใช้เครนเหรอพ่อ
ครับที่ที่เราเอ่อที่เรา
<laughs> กระเช้าป่ะ เขาเรียกรถกระเช้าเนาะ
ผลิตกระเช้าก็มัน
อ่า
มันยังไม่ตอบโจทย์ได้สูงเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ไป
ต้องเป็นเหมือนต่างประเทศไหมที่มันเป็นรถบูมที่มันเด้ขึ้นนะเนาะ
ใช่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  ครับ
อืม แต่ตอนนี้มันยังไม่สูงขนาดนั้น
ครับ
เราก็อาจจะใช้เป็นรถไถดัดแปลงไปก่อน
ได้ได้ครับ
อืม เอาแล้วการให้น้ำล่ะพ่อพ่อ เรามีการให้น้ำแบบไหนครับ
ของพ่อจะให้น้ำแบบระบบเอ่อคล้ายๆว่ามีอะไรล่ะเขาเรียกว่าสายสายน้ำหยด
ครับ
เป็นสายน้ำหยดจะให้แบบแปลกๆกว่าทุกสวน
ครับเอาก็คือให้เป็นวงๆอย่างนี้เลย
ครับอืมช่วงนี้เราให้อ่าขี้ไก่คล้ายๆว่าเราเอาสายน้ำหยดวางบน
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราเทมันจะคล้ายๆว่ามันจะเป็นแมงวันเยอะกับอ่าฝนตกมามันจะมันจะหนี
ไหลหนี
คล้ายๆว่า มันจะที่เรามันลาดเอียงเนาะเรา
ครับพ่อ
ต้องทำแบบว่าฝนตกมามันมันไม่ถ้าล้างเยอะนะ
ครับ
ก็ลองลองอันนี่ดูครับลองลองคิดคิดดูเผื่อว่ามันดี
ครับ
<laughs> ก็เห็นเทถ้าเทกองมันฝนตกมาแรงๆมันไปกับไปลงหนองไม่หนองคลองบึง
อ๋อมันก็คือซะหายละลายไปทั้งอื่นหมด
ใช่ครับ ครับ
ปีหนึ่งมันให้ผลผลิตกี่ครั้งครับพ่อไออินทผลัมเนี่ย
ครับปีปีนี้มันมันมีอยู่สามล็อตครับปีนี้
ครับ
ล็อตแรกก็ก็ประมาณอ่าสามตันอ่า
โอ
ล็อตส้องก็น่าจะประมาณสิบกว่าอยู่ครับ
มีกี่ต้นพ่อในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ ที่นี่มีสองร้อยต้นที่ให้ผลผลิตแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วก็
โอ้
ต้นเล็กให้อีกปีหน้าน่าจะได้ผลผลิต อยู่สามร้อยต้นครับ
โอ้อันนี้ก็คือ รุ่นสอง อันอันนี้ชุดแรก ใช่ป่ะครับ
ครับ ตัวนี้เป็นชุดแรกครับ
ชุดแรกแล้วก็ชุดสองก็อีกสามร้อยต้น
ครับผม
โอ้โห แต่ละปีนี้พ่อพอจะเผยเคล็ดลับได้นะได้ไหมเนี่ยว่า กี่หลัก รายได้กี่หลัก <laughs> หกหลักหรือเจ็ดหลัก
มันได้เยอะแต่มันก็เป็นเป็นรู้สึกว่ามันเป็นเงาตามตัวอยู่นะ
อ
อย่าง
ืม
คล้ายๆว่า
ก็คือลงทุนไป
ต้นทุน ครับต้นทุน
อืม
อย่างขี้ไก่เราใส่ปีนี้ก็ น่าจะสามพ่วงนะ
โอ้ รถสิบล้อพ่วงเนี่ยนะ
ใส่ ใช่ครับน่าจะสามพ่วงแล้ว
ครับ
แล้วปุ๋ยมีปุ๋ยเคมีอีก
ครับ
เขาต้องกินเยอะไม่ไม่งั้น ถ้าเราให้เขากินไม่เยอะเขาก็ ให้จันแบบว่า ยังไงล่ะมัน
ไม่เต็มที่
ไม่ไม่เต็มที่
อืม ลูกก็จะเล็กลูกก็จะไม่สมบูรณ์ไปอย่างนั้นใช่ไหมครับพ่อ
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
โอ้ โอ้ที่นี่ก็เป็นเหมือนสวนอินทผลัมเชิงท่องเที่ยวเนาะพ่อเนาะ
ก็เมื่อก่อนมันก็ ทำแบบนั้นได้ครับแต่แต่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า เล็กๆน้อยๆ <chuckles> เกี่ยว
ครับ
ถ้าท่องเที่ยวก็เล็กๆน้อยๆคือ คือมันมันเป็นพืชที่เอ่อมีทั่วไปแล้วเหมือนผลไม้ทั่วไป
ครับ อันอันนี้ก็คือมันเป็นต้นกระเจียวใช่ไหมครับพ่อเราก็เอามาปลูกล้อมๆไว้ป่ะครับ
มันเป็นไก่เกียวพวกเอ่อชัยภูมิที่มันสายพันธุ์ ชัยภูมินะครับ พวกนี้แล้วเขาเขาเขาก็มีคล้ายๆว่าผสม
อืม
ข้ามพันธุ์ผสมไปผสมมาก็ออกเป็นหลายๆแบบ
หลายดอกหลายซี่กันไป <laughs>
ใช่ครับสีขาวบ้างเอาสีขาวมาผสม
เอาไอ้พันธุ์ที่เราปลูกอยู่เนี่ยอินทผลัมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
เป็นสายพันธุ์บาฮีครับ
บาฮีใช่ไหมก็คือที่เขานิยม
ครับ ครับ
หรือว่าเป็นสายพันธุ์แรกๆเลยที่พ่อปลูก
ครับมีบาฮีมีโคนิซี่บ้างครับ
อืม แต่พอคิดว่าบาฮีนี่คือเป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์
ก็ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดกแล้วก็มีรสชาติดีครับรสชาติหวาน
เอาทำไมทีแรกพ่อถึงตัดสินใจมาปลูกอินทผลัมครับ
<chuckles> ก็ ลองลองลองดู
ลองลองดู
ครับ
แต่ว่ามันได้ผลผลิตเกินคาด
ครับ มันคล้ายๆว่ามัน ช่วงแรกๆมัน มันไม่มีใครประสบผลสำเร็จนะช่วงที่พ่อปลูกคล้ายๆว่า
อืม
มันเป็นลักษณะว่า เป็นคาดคะเนว่ามันน่าจะดีประมาณนั้น
ครับ
เพราะว่ามันเริ่มเริ่มแรกๆเนาะอ่าเริ่มคาดว่า
ครับ ครับ
เป็นธุรกิจที่ว่าคาดว่าน่าจะดีอ่า
แล้วก็ยังไม่มีใครทำด้วยตอนนั้น
ครับมีมีคนทำอยู่รายสองราย
ครับ
ครับคล้ายๆว่าเป็นต้นพันธุ์เนื้อเยื่อ
อื
ที่ที่ปลูกอ่าช่วงแรกๆมันมันยังไม่เยอะ
ม ครับ การดูแลก็ไม่ยากด้วย
ครับก็ค่อนข้างว่าไม่อ่าไม่ไม่เกี่ยวกับอ่ายาฆ่าแมลงเราก็ไม่ได้ได้ฉีดอะไรเขาคือมันมันศัตรูพวกเพลี้ยพวกอะไรก็ก็ถ้าถ้าพูดถึงอ่าอ่าอย่างมะม่วงมันก็มีมะม่วงมันมีแมลงกัดกินใบตลอดเนาะ
ครับ
แต่แต่อินทผลัม
ไม่มีเลย
เอ่อแมลงกัดกินใบไม่มีจะจะมีสองตัวเอ่อจะมีสองตัวร้ายๆหน่อยก็ไอ้ด้วงด้วงมะพร้าวอ่าด้วงงวงก็ก็ไม่ถือว่าร้ายเพราะ
<laughs> อืม
อ่าด้วงไอ้พวกไอ้ด้วงแรดด้วงแรดไม่ถือว่าร้ายไอ้ด้วงมะพร้าวร้าย
หนักสุด
อ่าถ้าถ้า
เพราะว่ามันอยู่ในตระกูลของพวกมะพร้าวใช่ไหมพ่อพวกเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
เป็นพืชพืชมะพร้าวเนาะ
มันมัน มันมันมันกินต้นต้นไหนถ้าเอาไม่ทันถ้าเราเอาไม่ทันไม่อยู่มันมันก็จะล้มเลย
เอากินไส้กินยอดไปเลยอืม
ใช่ใช่ครับ อย่างอย่างต้นนี้ก็ก็เคยลงนะต้นนี้
ครับ แต่ว่ารักษาทัน
ครับ
โอ้ดูดีรอยเจาะกาบใบยังอยู่เลย
พวกพวก เออ ครับ
<laughs> อ๋อ ก็คือถ้าต้นไหนโดนนี่จะสังเกตง่ายๆเลยคือจะมีรอยเจาะตรงกาบใบใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ เอาน้ำนี่เราให้วันละกี่ครั้งล่ะครับพ่อเนี่ย
น้ำหน้าแล้งให้วันละครั้งครับ
วันละครั้ง
ครับ
น้ำฝนแทบจะไม่ได้ให้เลย
ครับ
อืมเอาพ่อก่อนจะจากไปฝากพิกัดสวนหน่อย พิกัดสวนพ่ออยู่ที่ไหน สามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อจัดสวนก็อยู่บ้านบ้านบ้านสมสะอาดครับ
ครับ
บ้านสมสะอาดตำบลสมสะอาดอำเภอกุฉินารายณ์ครับ
ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพ่อเนาะ
จังหวัดกาฬสินธุ์
เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ด สองสามสี่ สามศูนย์สี่สามครับ
ครับ ก็ช่วงนี้ก็มีผลผลิตให้ได้ชิมได้ชมกัน
ก็ ก็ก็พอมีครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงล่าฤดูอ่าฤดูกาลครับ
ครับ ครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามคุณพ่อเข้ามาได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัทจะพาไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานหรือว่าในรูปแบบฟาร์มการเลี้ยงสัตว์ที่ไหนนะครับ วันนี้นัดกับคุณพ่อสถาพรนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
ครับ